เริ่มต้นด้วยการเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำโดนัท เราจะใช้แป้งสาลี น้ำตาล ไข่ นมสด เนยสด และยีสต์ครับ
ใส่แป้งสาลีลงในชามผสม เติมน้ำตาล ไข่ และนม จากนั้นใช้ตะกร้อมือหรือเครื่องผสม คนให้เข้ากันจนเนียนครับ
เทแป้งลงบนโต๊ะ โรยแป้งนิดหน่อยเพื่อไม่ให้ติด แล้วใช้มือนวดไปเรื่อยๆ จนแป้งนุ่มและยืดหยุ่นครับ
เมื่อได้แป้งที่นุ่มแล้ว ให้นำใส่ชาม ปิดด้วยผ้าขาวบาง แล้วพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งขึ้นฟูเป็นสองเท่า
เมื่อแป้งขึ้นฟูแล้ว ให้นำออกมารีด และใช้พิมพ์ตัดเป็นวงกลมเจาะรูตรงกลาง เรียงไว้บนถาดสำหรับเตรียมทอด
ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน จากนั้นนำแป้งโดนัทลงทอดจนสุกเหลืองทอง พลิกไปมาให้สุกทั่วกัน
เมื่อทอดเสร็จแล้ว พักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นชุบโดนัทด้วยช็อกโกแลต หรือราดน้ำตาลไอซิ่ง แล้วตกแต่งด้วยสปริงเกิลสีสวยๆ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โดนัทโฮมเมดนุ่มๆ ฟูๆ พร้อมเสิร์ฟคู่กับกาแฟหรือชา อร่อยง่ายๆ ทำได้เองที่บ้านครับ